อีกเรื่องหนึ่งที่เราชวนจับตากันต่อคือเรื่องของภัยพิบัตินี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันเรามีการตั้งรับการป้องกันแค่ไหนเพราะว่าเรายังต้องเฝ้าระวังยังคงต้องรับมือกับพายุวิภาด้วยสำหรับประเทศไทยเนี่ยแม้กำลังจะอ่อนลงแล้วแต่ว่ายังมีอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ร่วมด้วยนะคะอย่างในพื้นที่ภาคเหนือค่ะคุณผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายหลังจากเจอกับน้ำท่วมล่าสุดเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำให้ทางจังหวัดตอนนี้เร่งเตรียมความพร้อมกันมากขึ้นค่ะโดยถ้าหากสถานการณ์เลวร้ายที่สุดปริมาณฝนใกล้เคียงกับปีที่แล้วทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะยืนยันว่าจะแจ้งเตือนภัยอย่างแม่นยำภายใน สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็จะเตรียมศูนย์พักพิงมากกว่า ห้าสิบ แห่งอันนี้เนี่ยรองรับประชาชนได้มากกว่า ห้าพัน คนนะคะส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะมีการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยทุกหมู่บ้านด้วยนะคะรวมถึงมีการซักซ้อมแผนในพื้นที่เสี่ยงภัยด้วยค่ะ หลังต้องเผชิญกับฝนตกและน้ำท่วมหลายจุดในจังหวัดเชียงใหม่ในขณะที่อิทธิพลจากพายุวิภาก็ยังไม่หมดไปแม้ว่าจะกำลังอ่อนลงแล้วนะคะก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือค่ะโดยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ประชุมผู้เกี่ยวข้องเรื่องของการเตรียมอพยพประชาชนถ้าหากเกิดกรณีฉุกเฉินค่ะโดยเตรียมศูนย์พักพิงไว้แล้ว ห้าสิบสี่ แห่งรองรับ ห้าพันหกร้อย คนและยังเตรียมสถานที่เพื่อรองรับการจอดรถมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย คันด้วยนะคะถ้าหากสถานการณ์เกินขีดความสามารถของจังหวัดก็จะมีการร้องขอความช่วยเหลือไปยังส่วนกลางตามแผนรับมือภัยพิบัติส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันรับมือกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมสั่งการให้เทศบาลนครและเทศบาลตำบลต่างๆเร่งระบายน้ำและจัดการกับสิ่งกีดขวางทางน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ทางด้านของหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้พูดนะคะว่าอิทธิพลของพายุวิภานั้นจะส่งผลกระทบต่อหลายจังหวัดตอนบนของประเทศไทยค่ะโดยวันพรุ่งนี้ทิศทางของพายุเวลานี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ของน่านและเชียงรายอาจจะเกิดน้ำท่วมหนักได้เพราะว่าความชื้นในพื้นที่ค่อนข้างสูงและน้ำล้นตลิ่งด้วยค่ะส่วนเชียงใหม่ค่ะขณะนี้ระดับน้ำแม่น้ำปิงยังคงปกติปัจจุบันมีการวางแผนในการพร่องน้ำเอาไว้แล้วนะคะรวมถึงลดการปล่อยน้ำจากเขื่อนแม่งัดลงมาเติมในลำน้ำแต่ว่าถ้าหากสถานการณ์รุนแรงเหมือนปี หกเจ็ด ก็ได้เตรียมความพร้อมเรื่องของการแจ้งเตือนภัยอย่างแม่นยำภายในเวลา สิบสอง ชั่วโมงค่ะและรองรับกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบเอาไว้แล้วเพราะว่ามีการปรับปรุงและขุดคลองน้ำปิงเพิ่งทำเสร็จสิ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนตัวที่โฟกัสที่เมืองเชียงใหม่เนี่ย ก็อย่างว่าครับตอนนี้จากปีที่แล้วมาเนี่ยถามว่าเราได้ทำอะไรขึ้นไปมากไหมสำหรับการป้องกันเชิงป้องกันนะเชิงการมาตรการป้องกันเลยเนี่ย ก็บอกว่ายังไม่มากนักแม้ว่าเรามีการขุดลอกแล้วก็ปรับสภาพฝายแล้วเนี่ยแต่ว่าเราได้งบมาช้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังทำไม่เสร็จเลยเราจะทำได้แค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองในการขุดลอกในลำในลำน้ำปิงในเขตเมืองเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยมันจะสมมติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบปีที่แล้วเนี่ย ฝนแบบเท่าปีที่แล้วเนี่ยเดือนเดือนตุลาเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้น้ำท่วมได้อยู่นะครับ
คุณผู้ชมคะอาจารย์ชูโชคยังได้อธิบายปัญหาของน้ำท่วมนะคะล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าน้ำปิงไม่ได้ล้นนะคะแต่กลับท่วมเพราะว่าฝนตกไม่นานค่ะปัจจัยหนึ่งนะคะเป็นเพราะปัญหาเรื่องของขยะอุดตันนั่นเองจึงระบายน้ำได้ไม่ทันเป็นเรื่องของเทศบาลที่ต้องจัดการนะคะแต่ถ้าหากน้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมีสาเหตุมาจากแม่น้ำปิงล้นตลิ่งนะคะซึ่งปัจจุบันได้เตรียมแผนรองรับน้ำท่วมเอาไว้สามแนวทางด้วยกันอย่างแรกก็คือฝนเล็กน้อยระดับปกติมีการรับมือได้อย่างที่สองคือฝนตกหนักก็จะกระจายไปแล้วก็จะมีการจัดการยกระดับกันเพิ่มถ้าหากว่าฝนตกหนักมากขึ้นมีมาตรการหลายอย่างเลยค่ะทั้งเรื่องของการอพยพการช่วยกลุ่มเปราะบางจุดพักพิงต่างๆรวมถึงจุดจอดรถด้วยนะคะทางด้านของนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่มรวมไปถึงการเตรียมการให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแบบเชิงรุก ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากพายุวิภาได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆภาคส่วนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ส่งข้อความแจ้งเตือนประชาชนใน ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะผ่านระบบ Cell Broadcast และ เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะพายุโซนร้อนวิภาขณะนี้ขึ้นฝั่งแล้วนะคะทางตอนใต้ของจีนเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมขังและลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ด้วยนะคะที่ได้รับผลกระทบหนักเลยค่ะส่วนที่ฮ่องกงค่ะตอนนี้เริ่มตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นวิภาได้พัดขึ้นฝั่งที่มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะส่งผลให้ต้นไม้หักโค่นหลายพื้นที่บริเวณชายฝั่งที่มีคลื่นลมแรงและบางเมืองที่มีรายงานน้ำท่วมขังค่ะสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ได้รายงานนะคะว่าพายุพัดขึ้นฝั่งที่เมืองไถซานมณฑลกวางตุ้งโดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางพายุอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งหลังจากขึ้นฝั่งแล้วไต้ฝุ่นวิภาก็อ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อนค่ะขณะที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีนยังคงเตือนภัยในระดับสีเหลืองนะคะให้เฝ้าระวังพายุลูกนี้พร้อมกับเตือนภัยฝนตกหนักในระดับสีส้มด้วยค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้บางเมืองตัดสินใจ อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงสูงโดยใช้ศูนย์กีฬาเป็นพื้นที่พักพิงชั่วคราวส่วนเมืองริมชายฝั่งนะคะได้สั่งย้ายคนออกจากสถานที่ก่อสร้างเรือประมงท่าเรือพร้อมกับสั่งปิดสถานท่องเที่ยวริมชายฝั่งทั้งหมดด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้หลายเมืองก็เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมตั้งแต่พายุวิภายังไม่พัดขึ้นฝั่งโดยที่เมืองไหโขเมืองเอกของมณฑลไหหนานของจีนตอนใต้ทางตอนใต้ของจีนนะคะเผชิญกับกระแสลมแรงและมีน้ำท่วมขังด้วยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะในฮ่องกงค่ะคุณผู้ชมหลายๆจุดเลยต้นไม้หักโค่นจากลมแรง เจ้าหน้าที่ก็ได้รับรายงานนะคะว่าต้นไม้ล้มมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งด้วยกันค่ะและมีรายงานด้วยว่าน้ำท่วมเล็กน้อยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ประชาชนมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คนต้องอพยพไปขอความช่วยเหลือตามศูนย์พักพิงชั่วคราวและทางการยังได้สั่งระงับการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนและศูนย์รับเลี้ยงเด็กทุกแห่งมีรายงานนะคะว่ามีประชาชนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ยี่สิบหก คนแล้วค่ะ ส่วนบริเวณริมชายฝั่งนะคะก็มีรายงานว่ามีคลื่นลมแรงระหว่างที่ไต้ฝุ่นวิภาเคลื่อนผ่านฮ่องกงด้วยค่ะ โดยหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาฮ่องกงระบุว่าวัดความเร็วลมได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไต้ฝุ่นวิภาเป็นไต้ฝุ่นลูกที่หกของปีนี้นะคะที่พัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของจีนค่ะโดยคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวไปถึงทางตอนเหนือของเวียดนามในวันอังคารนี้ด้วยค่ะ ตรวจสอบเส้นทางของพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภานะคะมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนมีความเร็วลม อยู่ที่ใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นความเร็วลมสูงสุด พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกนะคะคาดว่าจะเคลื่อนตัวลงมาสู่อ่าวตังเกียและเคลื่อนขึ้นไปทางฝั่งบริเวณ ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความอดกดอากาศต่ำเป็นลำดับถัดไปนะคะคุณผู้ชม มาดูพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม แนวโน้มจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนต่อไปในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงค่ะจะพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจากอิทธิพลของพายุวิภาลูกนี้นะคะและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะส่งผลค่ะทำให้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้านตะวันตกของภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักแล้วก็พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมในหลายจังหวัดเลยค่ะ ก็คุณผู้ชมอาจจะต้องเฝ้าระวังนะคะ อย่างจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนี่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องไปอีกช่วงหนึ่งค่ะ เป็นฤดูฝนที่ค่อนข้างน้ำเยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งนักวิชาการก็ออกมาเตือนแล้วนะคะ ว่าในพื้นที่เสี่ยงอาจจะต้องเฝ้าระวังส่วนการรับมือก็เห็นไปแล้วในพื้นที่เสี่ยงอย่างจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย ตอนนี้ก็มีแผนรับมือด้วยโดยเฉพาะการเตือนภัยที่แม่นยำและการซักซ้อมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะเน้นให้ประชาชนสามารถป้องกันตัวเองได้ในช่วงที่มีน้ำมากนะคะ และแน่นอนค่ะการรู้รับและปรับตัวนั้นเป็นส่วนสำคัญจริงๆนะคะ ที่จะต้องมีกันในช่วงที่โลกรวนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมด้านหนึ่งนะคะ สิ่งสำคัญของการรับมือและปรับตัวที่อาจจะไม่ค่อยมีการพูดถึงกันมากนัก คือเรื่องของการประกันภัยความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยพิบัติ ประเทศไทยมีการทำเรื่องนี้กันอยู่บ้างนะคะ แต่ยังไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วการเยียวยาจากภาครัฐก็จะเป็นมาตรการการเยียวยาช่วยเหลือเฉพาะหน้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งประเด็นนี้อาจจะต้องมีการพูดคุยกันต่อ ทั้งเรื่องของระบบการป้องกันที่ครอบคลุมมากขึ้น และระบบการแก้ปัญหาการเยียวยาที่เราเห็นแล้วนะคะ ว่าปัญหาของโลกรวนนั้นทำให้เกิดภัยพิบัติที่รุนแรงแล้วก็ถี่มากขึ้น และมีความเสียหายมากยิ่งขึ้น ถ้าหากมีการพูดถึงประเด็นเรื่องของการเยียวยาและการประกันภัยที่ครอบคลุมมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นทิศทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาได้มากขึ้นในช่วงโลกรวนแบบนี้ด้วยค่ะ